เดี๋ยวเราจะเริ่มจากอ่าคนที่หนึ่งเลยนะคะ คุณเพชร อ่า คุณเพชรเปิดไมโครโฟนคุยกันเลยค่ะ อ่า คุณเพชรเห็นอะไรบ้างคะ สอบเมื่อกี้ ตั้งแต่ต้นเลยนะ จนจบเลย
ถ้าเป็น
ค่ะ
ถ้าเป็นช่วงแรกเลยก็คือ ผมจะได้จะกลิ่นครับ มันจะกลิ่นที่ผมไปชินมากที่สุดก็เหมือนกับควันธูปควันเทียน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ กลิ่นเสริมเข้ามาก็เหมือนกับวัดแขกนะครับ
ค่ะ
เหมือนที่ไป ที่ได้กลิ่นแล้วก็แสง ก็จะ สัมผัสได้จากแสงที่มันเป็นสีทองครับผม
ค่ะ
มันจะเป็นสีทองแสงประกายพฤกษ์ก็ได้ประมาณนั้นนะครับผม
ค่ะ
แล้วหลังจากที่อาจารย์ ถอดจิตออกไป
ค่ะ
ไปหา ปู่ลือใช่ไหมครับ วันนี้ก็
ค่ะ
คิดอยู่เหมือนกันว่าลูกแก้วมีหลายท่านแล้ว แต่ว่าของปู่ลือยังไม่มี วันนี้ก็ได้มาก็ถือว่าเป็นบุญ
ได้ได้โดยแบบไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะ ท่านมอบให้เลย โอ้โห เยี่ยมค่ะ
หลายท่านมีเยอะมาก แต่ของปู่ลือทำไมเรายังไม่มีอะไรมา
ค่ะ
ก็ได้แล้วก็คงอนาคตน่าจะสัมผัสได้
ค่ะ
แต่ยังก็ยังสัมผัสอะไรไม่ได้เหมือนเดิมครับแล้วก็
ค่ะ
ที่ขึ้นคนก็ ก็มันมีเหมือนกับกลิ่นเหมือนเดิมครับ ที่ผมยังสัมผัสได้อยู่
ค่ะ
กลิ่นเดียวกันเลยกลิ่นเดิมเลยก็ประมาณได้แค่นั้นนะครับ
ค่ะ ก็สัมผัสได้อยู่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้สัมผัสอ่าสีทองแสงทองแล้วก็ประกายพฤกษ์เนาะ ช่วงที่เราให้สัมผัสอยู่ตรงข้างหน้าใช่ไหม อ่า วันนี้ก็ถือว่ากสิณเพ่งถือว่าใช้ได้หรือว่าการเพ่งอารมณ์ณข้างหน้า จริงๆแล้วณข้างหน้านี้เป็นการฝึกที่ยากกว่า การที่ถอดจิตแยกกายนี่ไม่ยากนะ ค่ะ แต่การที่เราฝึกอยู่ข้างหน้าแล้วเราต้องสัมผัสอยู่ตรงหน้าเราเลย คือเพ่งดูข้างหน้าเรานี่เป็นการที่ฝึกยากกว่า ถ้าใครฝึกได้เริ่มฝึกได้ฝึกได้ แล้วการถอดจิตไปข้างหน้าจะไม่ยากค่ะ คุณคุณเพชรต้องไปตั้งใจฝึกก่อนเพราะว่าแรกๆนี้เราอาจจะ ยังไม่ได้เขาเรียกว่ายังไม่รู้วิธี เพราะอาจารย์เพิ่งมาบอกวิธีวันนี้ เพราะทุกครั้งจะพาไปเลย ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจว่า เอ๊ะเห็นเป็นยังไง และจะกำหนดจิตยังไงที่จะเห็นคือการเพ่งอารมณ์ คือการเพ่งในสิ่งที่เราเราอยากรู้อะอยู่ตรงหน้าเนี้ยเราอยากรู้ เราเพ่งตรงหน้าเลย อยากรู้ว่าคนนี้มีองค์ไหน เพ่งไปที่คนนั้นนึกถึงหน้าคนนั้นแล้วก็เพ่งไปที่คนนั้นเลย แล้วเราก็จะเห็นปรากฏขึ้นมาตามจิต ยิ่งจิตสะอาดเท่าไหร่ยิ่งเห็นชัด แต่ถ้าจิตเราไม่สะอาดลังเล หรือมีตัวคุ้นคิดในจิตเรา เอ๊ะจะใช่ไม่ใช่จะเห็นไม่เห็นปั๊บเมื่อไหร่มันจะเพี้ยนเลย เพราะจิตมันมีตัวอารมณ์เข้ามาก่อกวน การที่เราจะเห็นเราต้องไม่มีอารมณ์ใดๆเข้ามาในจิตเราเลย มันจะมีอารมณ์เดียวคือ เพ่งไปณจุดตรงนั้น เรามีความคิดที่ว่าเราอยากจะรู้ว่าคือองค์ไหน แค่เท่านี้แหละ มีความคิดว่าเราจะดูว่าเป็นองค์ไหน มีความคิดแค่เท่านี้จะไม่มีความคิดอื่น ถ้ามีความคิดอื่นว่าอุ้ยลังเลจะเห็นไม่เห็นปั๊บเพี้ยนเลยจะมองไม่เห็น ต้องตัดความคิดให้เป็นด้วย แล้วต้องเพ่งอารมณ์ไปณจุดตรงนั้น จุดเดียวเท่านั้นที่เราอยากจะรู้ ถ้าเราทำจนชำนาญแล้วทำบ่อยๆ มันจะชำนาญ ฝึกเลย ถ้าเกิดไม่มั่นใจว่าเราฝึกจริงไหม นั่งเพ่งทุกวันเลยอาจารย์ ผมนั่งเพ่งอยู่ตรงหน้าผมเห็นองค์นี้จริงไหมไลน์มาถาม อาจารย์ก็จะตอบเข้าไปเป็นข้อความเสียง อ่าจริง มั่นใจว่าสิ่งที่คุณฝึกมันจริง แล้วคุณลองไปเพ่งคนอื่น เพ่งในกลุ่มก็ได้ เพ่งในกลุ่มสองคนก็ได้ หรือจะเอาตรงนั้นเลยก็ได้ บอกว่าผมเห็นคุณมีองค์นี้องค์นี้ขึ้นมา จริงไหม สัมผัสได้ไหม มันก็จะเริ่มได้ ก็ก็ลองดูหาเพื่อนคู่จับคู่ในกลุ่มก็ได้ ฝึกดูสองคน ฝึกดู ฝึกดูกันเองว่า เราเห็นเธออย่างเงี้ย จริงไหมขณะเนี้ย อ่า เธอมีองค์นี้ไหม แต่ถ้ากลัวว่าเขาจะไม่เข้าใจด้วย เพราะเขาก็ยังฝึกอยู่ มาถามอาจารย์ค่ะ คือนั่งเพ่ง แล้วเพ่งในกายก็ได้ว่าตอนนี้ผม ผมฝึกเมื่อคืนว่ามีองค์นี้มาอยู่ในกายผมผมเห็นแบบนี้ เพ่งในกายตัวเองเลยว่าข้าจะไม่เล่นเพ่งตรงหน้า เพ่งในกายตัวเองเลย เพ่งกำหนดจิตจำตัวเองได้ใช่ไหม เพ่งรูปตัวเองเลยว่ามีองค์ไหนซ้อนเข้ามาอยู่ในตัวเรา เราเห็นนั่นก็คือใช่ ไม่ต้องไปเล่นอื่นไกล เล่นตัวเองเลย เล่นดูตัวเอง เล่นดูข้างหน้า แล้วเราจะสัมผัสได้ คือต้องเพ่งนะ แล้วห้ามมีอารมณ์ใดๆ ไม่ต้องกลัวว่าจะเห็นไม่เห็น เราฝึกใหม่ เห็นได้เท่าไหร่เป็นการดีมากที่สุดแล้ว เห็นนิดเดียวเห็นแค่แสง สีทองประกายพึกนั่นคือคุณใช่เลย คุณทำได้ นั่นแหละคือการเห็น จะบอกว่าไม่เห็นเลยไม่ใช่ นั่นแหละคือการเห็นแล้ว การเห็นได้เท่านี้คือเป็นนิมิตหมายอันดีว่าคุณเพ่งแล้วได้ เพราะการฝึกเพ่งตรงเนี้ยยากกว่าการที่ถอดจิต เพราะว่าการที่ถอดจิตออกไปถ้าคุณไม่ได้ไม่ได้ตัวกสิณเพ่งหรือไม่ได้ตัวเพ่งคุณจะมองไม่เห็นอันนั้นอันนี้เลย แต่ขั้นต้นนี้คือคุณเริ่มทำได้ถูกแล้วเข้าใจไหมคุณเพชร คุณเริ่มเห็นแสงประกายพึกกับสีทอง เพราะถ้าสอบตรงเนี้ยคุณทำได้คือผ่าน ผ่านละรอบแรก คือส่วนการที่จะถอดจิตเห็นไม่เห็นนั้นไม่เป็นไรเพราะว่า พื้นฐานของคนเรามันจะต้องเพ่งให้เห็นก่อน ถ้าเพ่งไม่เห็นเราถอดจิตออกไปเลย การเห็นมันก็จะยากนิดนึง แต่แค่สัมผัสได้ว่าเออเหาะไปหายตัวไป ก็ถือว่าใช้ได้ แต่คนที่มีญาณเก่าสะสมมาเยอะ แล้วเปิดง่ายเปิดเร็วหน่อยก็จะสัมผัสได้ติดเลย แต่ของคุณเพชรมันเป็นญาณที่แบบว่าเราต้องแก้ไขกรรมก่อนเหมือนที่อาจารย์บอก ถ้าแก้ไขกรรมหมดปั๊บมันจะเปิด เพราะว่าไม่งั้นอาจารย์จะไม่บอกเลยว่า ถ้าคุณฝึกไปแล้วคุณติดตัวเนี้ยคุณเปิดขอเปิดทางก่อน เพราะว่าเจ้ากรรมอาจจะไม่เปิดให้ เราต้องขยันขอสักสามสี่รอบ เออเขาอาจจะใจอ่อน เปิดให้เราแล้วเราฝึกเราจะเห็นเลย การฝึกถ้าไม่เห็นตอนเนี้ยขอเปิดทางอีก บางทีเราเราสอบอยู่กับอาจารย์เนี่ยว่าผมไม่เห็นเลยผมอยากเห็นขอเปิดทางตอนนั้นเลยเราก็จะเห็น เวลาสอบไปอยู่ก็ขอเปิดทางได้ ขอเปิดทางในใจเร็วๆเร็วๆเลย ขอเปิดทางแบบชำนาญนะคะ หนึ่งอึดใจปั๊บขอเปิดทางได้หมด ถ้าเขาเห็นเราตั้งใจขอเปิดทางปั๊บเขาอาจจะเปิดเราอาจจะเห็นตอนนั้นเลย คือมันจำเป็นต้องขอเปิดทางนะคะ มันจะไปได้เร็ว ค่ะจำเป็นมาก ค่ะ
วันนี้มีองค์ไหนมาปฏิบัติกับผมบ้างครับ
มีองค์ไหนที่ปฏิบัติด้วยอาจารย์เห็นคือวันนี้เป็นองค์ปู่ศรีสุโธนาคราช แล้วก็องค์ปู่ฤาษีนารอดที่มาสัมผัส แล้วก็พระพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่อยู่รอบนอกและองค์พระมหาพรหมสีหน้า แล้วก็เป็นองค์เท้าพระมหาพรหม องค์พระพิฆเนศองค์พระศิวะ แล้วข้างหน้านี้จะเป็นอ่าเขาเรียกว่า เป็นแปลกมากวันนี้เป็นองค์รัชกาลที่ห้ามาสัมผัสด้วยค่ะ เป็นเรื่องที่แปลกมากองค์รัชกาลที่ห้ามา ปกติจะไม่ค่อยเห็นนะ ที่จะมาสัมผัสร่วมกับคุณเพชร ก็ต้องมีส่วนเกี่ยวพันกับท่านมาก่อนท่านถึงมานะหรืออาจจะสวดคาถาท่านบูชาท่านท่านก็จะมาเช่นกัน เออแต่วันนี้มีความเป็นทิพย์เยอะขึ้นนะ มีความเป็นทิพย์อยู่ระหว่างศีรษะเยอะขึ้น เราเราต้องฝึกเพิ่มนะเรื่องการเพ่งเพราะว่าคุณเพชรจะจะติดแค่การเพ่งคือแต่ละคนบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเราจะเห็นได้ยังไงคุณเพชรจะติดตรงนี้คือยังไม่เห็นแล้วจะเห็นยังไงวันนี้ก็แนะนำเลยนะว่าต้องเพ่ง เพราะคนที่จะเห็นคือต้องเพ่งให้เห็น เพราะหลายๆคนจะไม่ใช้กสิณเพ่งเลย คือฝึกกสิณไฟมันจะเป็นตัวทำให้เกิดฤทธิ์ อ่าทำให้เกิดฤทธิ์มีสมาธิมีฌานมากขึ้นอสุภะก็ทำให้เกิดฤทธิ์ทางใจแต่ถ้าเราขยันเพ่งปั๊บฤทธิ์ทางใจที่เราเพ่งมันจะเกิดเป็นภาพเกิดขึ้นมันจะเห็นเพราะอาจารย์ถึงบอกว่าถ้าคุณจดจำหน้าอาจารย์ได้จดจำหน้าคุณได้บางคนหัวเราะอาจารย์ก็หัวเราะเพราะว่าบางคนบอกทำไมจะจำหน้าตัวเองไม่ได้แต่บางคนมีนะจำหน้าตัวเองไม่ได้เลยหลับตาก็ยังจำไม่ได้มีค่ะอย่าคิดว่าไม่มีมีแต่ว่าถ้าจำหน้าตัวเองได้คือเยี่ยมมากแล้วก็จำหน้าอาจารย์ได้คือเยี่ยมมากแล้วก็จำรอบนอกตัวเราได้คือเยี่ยมมากนั่นแหละคือจะเป็นบ่อกเกิดที่เราจะสัมผัสได้มันต้องเพ่งมันต้องเพ่งออกไปเพ่งสัมผัสภายในภายนอกเพ่งสัมผัสตัวคนนั้นถ้าเราเพ่งแล้วเราจับได้เราจะเห็นเลย สำคัญนะทุกคน การเพ่ง แล้วให้เกิดภาพนั่นแหละคือการจะสัมผัสเห็นทุกอย่างต้องเพ่งนะบอกเทคนิคแล้วนะ ต้องนำไปฝึกบ่อยๆเพ่งบ่อยๆให้ชำนาญ เพ่งของก็ได้เนี่ย ดูซิว่ามือถือนี่มีองค์ไหนคุ้มครองอยู่ของในห้องพระเราทุกองค์ทุกชิ้นมีองค์เทพรักษาเพ่งเลยค่ะ เพ่งเลยว่าหนังสือนี่มีองค์ไหนคุ้มครองอยู่เพ่งจนเห็นเป็นองค์เลยได้อาจารย์ก็เล่นแบบนี้แหละใหม่ๆ
แบบ แบบลืมตาใช่ไหมเพ่งแบบลืมตาหรือว่าทั้งสองอย่าง
เพ่งแบบลืมตาก็ได้นั่งหลับตาก็ได้แต่จริงๆอยากให้เพ่งแบบลืมตาจะได้ชำนาญนะไม่ต้องหลับตาแต่ถ้าหลับตาก็หลับตาได้มันก็จะเห็นเป็นภาพนิมิตนั่นแหละคือความจริงที่เกิดขึ้นค่ะเป็นภาพนิมิตเราก็จะสามารถพูดคุยกับท่านได้เพราะคนใหม่ๆอาจจะลืมตาเพ่งอาจจะยังไม่ชำนาญก็ต้องหลับตาก่อนถ้าหลับตาเพ่งจนชำนาญแล้วมาลืมตาก็จะง่ายแต่ถ้าสลับกันไปจะไปได้เร็ว อันนี้คือเทคนิคต้องทำแบบนี้แล้วคุณเพชรจะไปได้ง่าย แต่ก็ต้องแก้กรรมก่อนถ้าแก้กรรมแล้วหมดออกพรรษานี่น่าจะไปได้เร็วค่ะนะมันติดที่กรรมแต่คิดว่ากรรมน่าจะซาขึ้นเพราะว่าเริ่มเพ่งได้เยอะขึ้น ค่ะ ก็แสดงว่าเขาเปิดทำให้เราเห็นบ้างแล้วส่วนหนึ่ง ค่ะ เพราะปกติแต่ก่อนนี่ อาจจะได้สัมผัสได้นิดนึง แต่การเห็นอาจจะไม่ได้ไม่ปฏิติประต่อ แต่ตอนนี้คือถ้าฝึกได้ตั้งแต่เริ่ม เริ่มนั่งแล้วฝึกเพ่งข้างหน้าได้ก็ถือว่าใช้ได้ เพราะจริงๆแล้วคนที่จะฝึกแล้วเก่งคือต้องฝึกเพ่งทุกวันทุกวัน ลูกศิษย์อาจารย์สมัยก่อน ก็ขยันขยัน มาทุกวัน มาฝึกทุกวัน บางคนที่มาไกลก็เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ บางคนนี่มาฝึกทุกวันใจเอามากจนเก่งค่ะ เด็กๆนี่จะเห็นเร็วเพราะจิตเขาสะอาด เด็กอายุสิบสอง สิบสามมาฝึกกับอาจารย์ ฝึกวันแรกเห็นเลย ขี่รถไปแล้วขี่กลับมา เอากลับมาทำไมเห็นผี กลัวไม่กล้าไป อาจารย์เลยบอกไปเลยแผ่เมตตาให้เขากลับไปบ้านก็เห็นอีก ก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวแผ่เมตตาให้เขาก็จะเบา เห็นจนชัดเลยค่ะ เด็กเด็กๆเนี่ย เลยบอกว่าจิตเขาสะอาดแต่ของเราของพวกเราเนี่ย มันผ่านวัยมาหนึ่งทำงานจะต้องดิ้นรนทั้งเรื่องเงินเรื่องงานหาเงินเลี้ยงลูก ระบบความคิดอาจจะไม่ว่างเท่าไหร่ เราก็ต้องมาฝึกให้เขาว่างด้วยจิต คือไม่ต้องไปยึดติดในสิ่งใด เวลาเราจะฝึกเราต้องฝึกอ่ะสมมุติเราจะช่วยคนเราทำจิตแบบไหน จิตเป็นกลางค่ะ จิตเป็นกลางแล้ว จิตเป็นกลางเนี่ยเป็นตัวตาม แต่จิตที่จิตที่ต้องต้องนำคือจิตที่เมตตา อ่ะสมมุติเราจะเจ็บจะป่วยอยู่ เขามาขอพึ่งทำไง โอ้ยเจ็บอยู่ป่วยอยู่ไม่ช่วย ไม่ดูแล้วนะ คือไม่สบายไม่นะ เราต้องมีจิตที่เมตตานำทาง คือเขาเดือดร้อนมาอ่ะสมมติอ่ะเราจะช่วยเขาละจะเจ็บจะป่วยไงเราช่วยเขาก่อน คือถ้าเรามีจิตเมตตานำทางปั๊บทุกอย่างมันจะเปิดละ เปิดแล้วนะ อันดับแรก จิตที่สองคือความว่าง คือความเป็นกลาง ความเป็นกลางนี่สำคัญมาก ถ้าคุณมีจิตใจลำเอียงปั๊บคุณเพี้ยนเลย จิตใจห้ามลำเอียงว่าเออรักคนนี้มากกว่า คนนี้ไม่รัก สอบจิตนี่จะให้คนนี้น้อย สอบจิตจะให้คนนี้ไม่ได้ ไม่ผ่าน คือจะตอบโกหก อ่าไม่ได้นะ คือมันจะต้องเป็นกลางทุกอย่างจะต้องเป็นจริงเป๊ะเสมอ ถ้าเป็นจริงแล้วปั๊บการดูจะไม่มีเพี้ยน เพราะทุกอย่างมันจะต้องอยู่ในความเป็นทางสายกลางทั้งหมด ไม่มีลำเอียงอะไรสักอย่าง เห็นก็คือเห็น ใช่ก็คือใช่ ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ เข้าใจเนาะ ค่ะ อ่า ตรงนี้แยกให้ออก คุณจะใช้ตัวไหนนำทาง เมตตาก่อนนำทาง เปิดทางเหมือนที่อาจารย์บอกขอเปิดทางก็คือการเมตตาแผ่ แผ่ให้เขาได้รับส่วนบุญขอเปิดทางก่อน นี่แหละคือการใช้เมตตานำทางก่อน สอง จิตเราจะต้องฝึกให้นิ่งให้ว่าง ไม่มีอารมณ์กังวลเหมือนที่อาจารย์บอก ไม่ใช่ว่า เอ๊ะ จะเห็นไหมว่า จะใช่ไหมว่าเนี่ย คือมัน มันไม่เป็นกลางแล้วเพราะมันมีอารมณ์เข้ามาสอดแทรก มันกลางไม่ได้แล้ว มันจะเห็นเพี้ยน แล้วก็ลังเลหรืออาจจะไม่เห็นเลย จิตขณะนั้นจะต้องตัดจิตให้เป็น คือ ตอนเนี้ย สมมุติเราทะเลาะกับ คนรอบข้างมาละ อ่ะ สมมุติคนในครอบครัวยกตัวอย่างนะ ถ้าเราจะมาช่วยคน ถ้าเรายังมีอารมณ์ตัวนี้ค้างปั๊บ เราดูให้เขาเพี้ยนทันทีเลย ต้องตัดจิตอารมณ์เหล่านี้ออกไปให้หมด เมื่อทะเลาะ เมื่อกำลังทะเลาะกัน เอามีคนมาขอดู จะดูได้ไหม ดูได้ค่ะ คือเราใช้เมตตานำทาง อยากที่จะช่วยเขาพ้นทุกข์ ให้เขาไปปรับแก้แล้วชีวิตเขาดีขึ้น แล้วต้องใช้จิตที่เป็นกลางที่จะช่วยเขา อารมณ์ต่างๆ ปั๊บตัดทิ้งออกให้หมด นี่แหละคือการที่จะสัมผัสเห็น บางคนที่สอบจะมาสอบจิตวันนี้ยังมีอารมณ์ค้างจาก ข้างนอกมาอยู่ มันจะสอบไม่ได้ อย่าให้มีอารมณ์ใดๆค้างเข้ามา ต้องตัดออกให้หมด จากสภาวะในจิตของเรา มีจิตอย่างเดียวคือเมตตากับเป็นกลาง เท่านั้นคือความว่าง ถ้าทำได้จะไปได้เร็ว โอเคไหมคะ
ครับผม
อ่า บอกเทคนิคแล้วนะนี่คือ
เดี๋ยวให้
คือบอกคุณเพชรและทุกคนด้วย
กันเยอะ
อ่ะ ถามได้เลยค่ะ มีอะไรถามอีกไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ไม่มีแล้วครับ